बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. 1700 เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
सब्बरतिम्। बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน
गिरिमेखलम्।
วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ 175 จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมวัดที่งดงามอีกแห่งหนึ่งในหุบเขาเล สหภาพลาดักทางเหนือสุดของประเทศอินเดีย เราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางในประเทศไทยของเรามุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สู่แดนดินถิ่นชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้ จุดที่ทุกท่านเห็นขณะนี้ก็คือที่ตั้งของวัดที่จะนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ วัดนี้มีชื่อว่าวัดมาโท
खन्ति सुदन्त विधिना जितवा मुनीन्दो तं तेजसा।
เราเดินทางไปในวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 ก็ผ่านมาแล้วประมาณเกือบ 1 ปี ฝั่งทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นการสร้างพระสถูป 3 องค์ เรียงกันอยู่ 3 สี เรียกว่าพระสถูป 3 สีก็ว่าได้ สีเหลืองอมชมพูนั้นก็คือพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ สีขาวพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์และสีน้ำเงินเป็นพระวัชรปาณีโพธิสัตว์นั่นเอง ก็นิยมสร้างกันอยู่ทั่วไป ในหุบเขาเลแห่งนี้ วันที่เราเดินทางไปนั้นอากาศก็กำลังเย็นสบายเลยทีเดียวสองฝากฝั่งนั้นก็จะมีต้นไม้ซึ่งเป็นต้นที่นิยมปลูกกันที่หุบเขาเลแห่งนี้ ปลูกไว้กระจายทั่วไปทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นพระสถูปสีขาวก็เพิ่งสร้างมาไม่นานเหมือนกันในชุมชนชาวพุทธเลนั้นนิยมสร้างสถูปมากเป็นตัวแทนของพุทธศาสนาเป็นที่ไหว้พระสักการะบูชาด้วย แล้วก็จะมี กงล้อสำหรับหมุนมนตราว่าโอมมณีปัทเมหุ่มให้คนได้หมุนไปด้วยเหมือนกันวัดมาโทนั้นเป็นวัดที่อยู่นอกเมืองเลห่างจากเมืองเลก็ประมาณ26กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ วัดนี้ตั้งอยู่บนภูเขาใกล้แม่น้ำอินดัสหรือแม่น้ำสินธุพุทธศาสนามหายานแบบทิเบตนั้นแบ่งออกเป็น4นิกายก็คือ1นิกายสกยะ2นิกายเกลุก3นิกายกาจู4นิกายนิงมา ส่วนวัดที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้เนี่ยก็คือวัดมาโทนั้นสังกัดนิกายสกยะ เราเดินทางไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆในที่สุดก็มาถึงวัดบริเวณด้านข้างของวัดเนี่ยก็นิยมปลูกต้นไม้สวยงามเลยทีเดียว วัดอื่นๆนั้นจะโล่งๆต้นไม้ไม่มีแต่ที่นี่นั้นมีต้นไม้ปลูกไว้ใช้ประโยชน์หลายด้านเลยทีเดียวเราก็จะมาจอดที่ลานจอดรถตรงบริเวณนี้สามารถมองเห็นทัศนียภาพได้ไกลมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าจุดที่เราจอดรถนั้นเป็นเนินเขาสูงวัดนี้ทาสีสันได้สวยงามเลยทีเดียวตัวตึกนั้นทาด้วยสีขาวแต่ก็มีสีน้ำเงินสลับกับสีขาวทำให้ดูสวยงามเลยทีเดียว หลังจากลงจากรถแล้วก็จะพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมภายในบริเวณวัดกันอย่างที่แจ้งทุกท่านได้ทราบว่าวัดนี้สังกัดนิกายสักยะซึ่งเป็นวัดเดียวในปัจจุบันนี้ที่สังกัดนิกายนี้ก็ค่อนข้างน้อยไปหน่อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิกายเกลุกแล้วก็กาจูซะเป็นส่วนใหญ่มาที่ป้ายตรงบริเวณนี้ก็เป็นป้ายที่ทางการของเลได้มาติดป้ายเพื่อเป็นป้ายประชาสัมพันธ์ให้คนที่ได้มาท่องเที่ยวได้รับทราบก็ห่างจากเมืองเล26กิโลเมตรเป็นวัดนิกายสักยะวัดเดียวภายในบริเวณแถวนี้ เมื่อเดินทางมาเราก็เจอกับพระคุณเจ้ารูปหนึ่งก็เป็นพระลามะชื่อว่าตรุงปะดอกี อัธยาศัยไมตรีดีมากท่านทั้งหลายก็เลยได้ทักทายพูดคุยท่านบอกว่าท่านว่างก็เลยถือโอกาสให้ท่านพาเดินชมวัดกันหลวงพี่ดอจีท่านนี้ก็บอกว่าท่านเคยมาเมืองไทยแล้ว3รอบว่าอย่างนั้นพอเห็นพวกเราก็เลยคุ้นเคยกัน ท่านบอกว่าส่วนใหญ่ก็พักโรงแรมไม่สะดวกเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสกลับมาเมืองไทยก็อาจจะขอไปพักด้วยว่างั้นพวกเราก็บอกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว นอกจากจะมาเมืองไทยแล้วท่านก็บอกว่าไปหลายประเทศรวมทั้งยุโรปอเมริกาด้วยเราก็เดินผ่านสามเณรน้อยวัดนี้นั้นมีทั้งพระทั้งเณรประมาณ40รูปนะก็ถือว่าไม่เยอะสำหรับที่นี่มีตั้งแต่เณรอายุ7ขวบจนกระทั่งถึงอายุมากๆ 70-80 ปีเลยก็มีพูดง่ายๆว่ามีทุกเจเนเรชั่นมองไปที่หุบเขาก็จะเห็นหุบเขา มาโทนั้นเป็นหุบเขาที่มีต้นไม้กระจายอยู่ทั่วไปทราบว่าเดิมทีต้นไม้ไม่ค่อยเยอะแต่ว่า ช่วยกันรณรงค์ปลูกกันก็เลยมีต้นไม้มองเห็นความเขียวขจีอยู่ส่วนบนยอดภูเขานั้น ไม่มีต้นไม้เลยสักต้นเลยทีเดียวคำว่ามาโทนั้นแปลว่ามีความสุขมากๆหรือขอให้มีความสุขมากวัดนี้ก่อตั้งในปีพ.ศ. 1954 หรือค.ศ. 1410 โดยลามะนิกายสักยปะได้มาก่อตั้งวัดนี้เนี่ยจะมีเทศกาลเรียกว่า Oracle Matho Nagrang Festival ซึ่งก็จะจัดในวันที่ 14-15 ของเดือนแรกในปฏิทินทิเบตก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับเทศกาลทรงเจ้าในเมืองไทยโดยมีตัวแทนของพระสงฆ์ที่จะมาไล่ลำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีองค์ลงที่พระสองรูปแล้วให้พระยากรอนาคตหรือความเป็นไปในปีหน้าว่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลหรือจะมีเหตุเพศภัยอย่างไรบ้างหรือเปล่าเป็นลักษณะอย่างนั้นนอกจากนั้นวัดนี้ก็ยังมีภาพตังก้าภาพตังก้าก็คือภาพของพระพุทธเจ้าขนาดใหญ่เลยทีเดียวสูงเท่ากับตึก5ชั้นแต่ว่าเย็บเอาโดยเอาผ้าพื้นขนาดใหญ่มาเย็บเป็นรูปพระพุทธเจ้าก็จะอัญเชิญมาเฉพาะในงานสำคัญเท่านั้นถึงจะติดภาพนี้ เราเดินขึ้นมาก็ปรากฏว่าลานบริเวณด้านหน้าวัดนี้งดงามมากท่านทั้งหลายวัดนี้เนี่ยมีการปรับปรุงตกแต่งสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยวัดในหุบเขาเลนั้นแต่ละวัดก็สวยงามกันไม่มีวัดไหนที่ขี้ริ้ว
Yeah, in March, lunar calendar, but
ขี้เหร่แสดงว่าพระสงฆ์ที่นี่ก็มีหัวคิดที่ทัน
first month, yeah, 10 to
สมัยปรับปรุงวัด
15, 6 day,
ได้สวยงามสะอาด
we have a festival we call Nagrang.
สะอ้าน นักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็ล้วนแล้วแต่ประทับ
Nagrang. Yeah.
ใจกันแต่ว่าห้องน้ำนั้นอาจจะไม่ค่อยพอใช้
Oh, that's Yeah. So
เท่าที่เห็นโครงสร้างของวัดในหุบเขาเลนั้นส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม้กลมๆมาทำเป็นคานรับน้ำหนักแล้วก็ใช้ไม้เล็กๆเรียงข้างบนจากนั้นก็เอาดินเหนียวทับโบกทับอีกทีหนึ่งกลายเป็นหลังคาอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้
what is meaning Nagrang?
รูปแบบของการสร้างแบบนี้นิยมเฉพาะในพื้นที่ที่ฝนตกน้อย ถ้าพื้นที่ไหนฝนตกชุกนี่น่าจะไม่สะดวก จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายเข้ามาชมจุดแรกภายในบริเวณวัดวาดภาพได้สวยงามมาก เป็นห้องสวดมนต์ สังเกตดูว่าห้องสวดมนต์นั้นก็จะมีการวาดภาพเทพเจ้าทั้ง 4 องค์ เรียกว่าท้าวจตุโลกบาลที่อยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา นั้นก็คือท้าวทศรถ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ แล้วก็ท้าวกูเวน เทพทั้ง 4 องค์นี้ก็จะเป็นเทพที่คุ้มครองปกปักรักษาพุทธศาสนา พุทธศาสนามหายานทั้งแบบจีนและทิเบตรวมทั้งในหลายพื้นที่ก็นิยมปั้นรูปเทพทั้ง 4 หรือมิฉะนั้นก็วาดภาพไว้บริเวณด้านหน้าทางเข้าวัดทุกที่ไป จากนั้นเราก็เข้ามาภายในบริเวณห้องสวดมนต์กัน ประดับตกแต่งสวยงามมากท่านทั้งหลายสีสันสดใส ภายในนั้นประดิษฐานพระพุทธรูปปางชนะมารใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ความสูงขององค์พระก็ประมาณ 2 เมตรเศษๆเราก็ได้ถือโอกาสไหว้พระสักการะบูชาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยหลวงพี่ดอกีท่านก็มาร่วมในการไหว้พระกับพวกเราด้วยเหมือนกัน บัลลังก์บริเวณด้านหน้านั้นเป็นที่ประทับขององค์ทะไลลามะ จากนั้นก็ถือโอกาสได้พาท่านทั้งหลายเข้ามาชมใกล้ๆพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธานทำจากทองสำริดความสูงประมาณ 2 เมตรเศษๆแต่ทำฐานสูงฐานก็ประมาณเกือบ 2 เมตรเลยทีเดียว ที่น่าสนใจก็คือพระอัครสาวกที่ยืนอยู่ 2 ฝากฝั่งนั้นแปลกมากท่านทั้งหลายนั้นก็คือเป็นพระโมคคัลลานะสารีบุตร ซึ่งฝ่ายมหายานนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระมหากัสสปะและพระอานนท์ส่วนภาพนี้ก็เป็นผู้นำนิกายสากยะซึ่งท่านก็ได้มรณภาพไปหลายปีแล้ว ก็เอาภาพมาประดิษฐานไว้ที่บัลลังก์แห่งนี้ฝั่งทางด้านซ้ายนี้ก็จะมีสถานที่สำหรับเก็บโบราณวัตถุเช่นพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์แล้วก็ของมีค่าเก็บไว้ในตู้กระจกภายในบริเวณห้องสวดมนต์แห่งนี้ส่วนตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นภาพคณาจารย์ในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานทั้งที่เป็นชาวอินเดียและชาวทิเบตก็เอามาวาดไว้ตรงบริเวณแถวนี้ก็จะมีภาพวาดของคณาจารย์ฝ่ายมหายานที่เป็นชาวอินเดียเยอะเลยทีเดียวที่ขาดไม่ได้ก็คือท่านนาครชุนท่านวสุพันธุท่านอสังคะถือว่าเป็นคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากๆของฝ่ายพุทธศาสนามหายาน ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นภาพของคณาจารย์ที่ท่านมรณภาพไป ส่วนที่ทุกท่านเห็นขณะนี้เนี่ยก็คือคล้ายๆกับผ้าคลุมเวลาพระสวดมนต์เนื่องจากอากาศที่นี่ค่อนข้างหนาว ก็จะอาศัยผ้านี้คลุมตัว เสร็จแล้วก็จะมีหมวกอีกที่หนึ่งนั่งสวดมนต์ที่นี่ นี่ก็คือทัศนียภาพของห้องสวดมนต์ที่วัดมาโทนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ ก็สะอาดสะอ้านสวยงาม ทราบว่ามีการปรับปรุงหลายครั้งหลายคราวเลยทีเดียว พระสงฆ์ทิเบตนั้นเวลาสวดมนต์ท่านก็นิยมตีฆ้องตีกลองไปด้วยให้จังหวะทำให้ไม่ค่อยง่วง ซึ่งต่างจากพระสงฆ์ไทย เวลาสวดมนต์ถ้าไม่มีสมาธิบางทีก็หลับเหมือนกัน หลวงพี่ดอกีนี้ท่านก็อธิบายเกี่ยวกับความสำคัญของภาพวาดภายในบริเวณห้องสวดมนต์แห่งนี้ จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายมาชมอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ก็งดงามไม่แพ้กัน นั้นก็คือเป็นภาพของพระอวโลกิเตศวรประดับได้สวยงามโดยเฉพาะฉากหลังท่านทั้งหลายดู ก็จะมีภาพของพระพุทธเจ้า เรียงกันขึ้นไป สวยงามมากเลยทีเดียว พระอวโลกิเตศวรองค์นี้ก็ทำจากปูนปั้นแล้วก็ทาสีประดับตกแต่งได้งดงามมาก เสร็จเมื่อ 12 ปีที่ผ่านมานี่เอง พระโพธิสัตว์องค์นี้ก็อยู่ในท่าขัดสมาธิแล้วก็จะมีธรรมจักรอยู่ที่ตัก ศิลปินที่ปั้นนั้นก็เป็นชาวเลแห่งนี้ ส่วนลามะน้อยที่อยู่ในภาพนี้ก็เป็นลามะที่ท่านกลับชาติมาเกิดทุกวันนี้ก็อายุโตพอสมควรแล้ว ตอนนั้นก็ยังเป็นเหมือนกับสามเณรอยู่ นี่ก็ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นประภามณฑลของพระโพธิสัตว์เป็นรูปพระพุทธเจ้าแล้วก็บริวารทำสวยงามมาก ส่วนภาพนี้ก็ถ่ายมุมสูงที่เพดานของห้องพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ท่านทั้งหลายจะเห็นว่า หลังคานั้นก็ใช้ไม้กลมๆเหมือนกับท่อนซุงวางเรียงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ไม้เล็กๆมาวางทับแล้วก็เอาดินเหนียวโบกทับหลังคาอีกที่หนึ่งทำแบบนี้แทบทุกที่เลยทีเดียว ถ้าเป็นบ้านเราคงไม่ไหวเพราะว่าน้ำคงไหลซึมในฤดูฝน แต่ที่นี่นั้นฝนตกน้อยมาก จึงไม่มีปัญหาในส่วนนี้ จากนั้นนำพาท่านทั้งหลายขึ้นมาชมบนหลังคาหรือว่าดาดฟ้า พระอาจารย์ที่นี่ท่านก็บอกว่าบนหลังคานี้ก็ใช้ดินเหนียวเอามาทำหลังคา ท่านบอกว่าเดินได้สบายไม่ต้องกังวลว่าอย่างนั้นแข็งแรงพอ พวกเราก็เดินไปด้วยเสียวไปด้วย เนื่องจากว่ากลัวว่าจะพัง ทัศนียภาพเหนือสุดของ วัดมาโทแห่งนี้ก็สวยงามเลยทีเดียว ทุกวัดบริเวณด้านหน้าของอาคารหรือตึกนั้นก็จะมีคล้ายๆกับเสาธงก็จะไว้ทำกิจกรรมสำคัญเวลามีการมีงานส่วนใหญ่ก็มาชุมนุมกันบริเวณด้านหน้าแห่งนี้ นี่ก็คือทัศนียภาพของวัดมาโทถ่ายจากภาพมุมสูงนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ ตัวอาคารนั้นทำได้งดงามมากท่านทั้งหลาย ตั้งอยู่บนเชิงเขามองไปคล้ายกับพระราชวังโปตาล่า สีสันสดใส ตัวอาคารนั้นทาด้วยสีแดง สีน้ำเงินแล้วก็สีขาว เป็นสัญลักษณ์สีแดงนั้นก็คือพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ สีขาวก็คือพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ส่วนสีน้ำเงินนั้นก็คือพระวัชรปาณีโพธิสัตว์นั่นเอง หมายความว่าวัดนี้ได้เคารพพระโพธิสัตว์ทั้ง3องค์ก็เลยทาทั้ง3สี สีสันสดใสเลยทีเดียว เนื่องจากอาคารนั้นตั้งอยู่บนมุมสูงก็เลยสามารถมองเห็นได้ชัดเจนมาก งดงามมากเลยทีเดียวท่านทั้งหลายนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ ก็จะเห็นแม่น้ำสินธุ นั้นไหลผ่านวัดก็เป็นเส้นโลหิตของหุบเขาเลแห่งนี้ เนื่องจากอาศัยน้ำนี้ในการเลี้ยงชีพ ไม่ว่าคนหรือสัตว์น้ำนี้ก็ไหลมาจากเทือกเขา เนื่องจากว่าหิมะนั้นละลายก็กลายมาเป็นสายน้ำถ้าไม่มีสายน้ำตรงนี้น่ากลัวว่าจะลำบากเหมือนกันคงอยู่ได้ยาก วัดนี้นั้นไม่มีสถานที่น่าท่องเที่ยวมากนัก แต่ว่าทัศนียภาพนั้นงดงามมากอย่างที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ นี่เป็นวัดเดียวในพื้นที่ของหุบเขาเลที่เป็นนิกายสักยะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่นิกายนั้นก็คือสักยะเกลุกกาจูและนิงมาสี่นิกายของพุทธศาสนาแบบทิเบต วัดที่เยอะที่สุดที่นี่ก็คือวัดนิกายสังกัดเกลุกแล้วก็กาจูสองนิกายนี้จะมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร